บอกแล้วปลามันต้องไป
เกี่ยวปุ๊บ ติดปั๊บ มาแล้วแต้มแรกของนัทแชมป์
อะไรวะ
แป๊บนึงนะ
โอ้โหตัวสวยวะ โอ้นี่ตาม้
โอ
โอ้
โอ้ย
นี่
สายนี้มาไงอะ
นาครับ เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น สายสวยเลยครับ สวยดีครับ ตัวครับ โอ้โห เหลืองต้อ
ว่างไหม
โอ้โห
อ้วนตักเลยเฮีย
อ้วน ตอนนี้ก็ เที่ยงคืนนะครับ ออกมาหา เหยื่อนะครับมาหาเขียด ก็ฝนเพิ่งหยุดตกไปครับผม เดี๋ยวเรามาหาเหยื่อกันครับ หาสัก ห้าสิบหกสิบตัวก็พอแล้วครับ เอาสำหรับไว้ เกี่ยวเบ็ดพรุ่งนี้ครับผม ไป หาเขียดกันดีกว่า ตอนนี้เราก็ได้ เหยื่อมาแล้วนะครับ นี่ลูกเขียด ก็ตอนนี้มาถึงหมายแล้วนะครับผมก็ ลายเบ็ดไว้แล้วนะครับ นี่ครับหมาย น้ำฝนด้วยนะครับแล้วก็เข้าในในคลอง มันก็เลยล้นเข้าในนาครับ เดี๋ยว เรามาตามลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้แต้มกันไหมวันนี้นะครับเอาเบ็ดมาแค่หกสิบคันครับผม เดี๋ยวนะออฟตามมาทีหลัง ครับ บรรยากาศ ยามเย็นครับ เดี๋ยวผมเกี่ยวเกี่ยวเหยื่อเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนเลาะกันเลยนะครับ จะปักล็อกนั้นพอดีเลยลุงเอาบอกไอ้หนูหัวกนาลกเดี๋ยวลุงตัดหญ้าให้ ตัดหญ้าให้อีกนะ
ใช่อะไรตัดอ่ะ
เรื่องตัดหญ้าดิ
นึกว่าคอปเตอร์ไงท้อง
เนี่ยก็เนี่ย ก็เป็นหมายแบบเนี้ยน้ำมันล้นเข้ามีสระมีอะไรก็ลองดูเผื่อมันจะมีปลาบ้าง มีตัวก็ไม่รู้เนี่ย แต่คะนาเนี่ยมันน่าเดินยาวจังเลยวะ
เดี๋ยวนี้เดินเอง
เองจะเดินไปเรื่อย
ไป
มันมีสระด้วยเนาะ
ก็นี่จะเดินไปดิ เดินไปของทิ้งนู่นน่ะ
ไอ้เบ็ดมันเหลือ พายยื่นเสื้อแดงหน่อย ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันครับตอนเราเบ็ดทีเดียวเลย บรรยากาศยามเย็นครับถ้าฝนไม่ตกวันนี้น่าจะได้ตัว ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
ได้
ได้ดิ โอเคครับไป
ตรงนี้เรามองทิวไปแล้วกะว่าจะมาลงตรงนี้แล้วก็ไปนูนไงพอดีเขามาก็ให้นะออฟ
มันจะไม่มีที่ลงเลยมั้ง
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวสิ ติดแล้วนะออฟโอ้โหเดี๋ยวรูดทำดีๆ เฮ้ยตัวหม้อว่ะเฮ้ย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 
ตัวอ้วนตัวอ้วนครับ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยปลาอ้วนนะเนี่ยเฮ้ย
พอได้ครับ
ออกไหนวะนะออกแก้ม
จะหลุดแล้วครับ
เฮ้ยตัวสวยเลยเนี่ย
ฉลองปลาน้ำใหม่ครับ
ตัวแรกมาแล้วครับแต้มแรก
แต้มแรกมาแล้วครับแกะริมไม่ได้ครับ
<laughs> อันนี้ครับนะออฟ
วันนี้น้าอ้อเป็นแขกครับผู้ชมครับ
เบ็ดเบ็ดยังปักไปหมดเลยครับนะออฟได้แต้มนะครับ คือล็อกนี้น้ำมันขึ้นมาชนนี่พอดีเลยครับมีช่องเข้าออกปลาเยอะ
เราซอยตรงนี้ขั้นแล้วก็เดินนู่นเลยที่เหลือ
ได้ เออโอเค
เออแล้วเบ็ดแล้วเบ็ดน้าที่เหลือตรงนี้ล่ะ
น้าก็ไปหนองบอล
จะต้องทำเรืองมองกูเพื่อ เฮ้ยเอาอะไรมาใส่อ่ะ
ใส่กระสอบกบอย่างเงี้ย
เอาทำกบก่อน
<laughs> ออกมานี่แล้วเหยื่อไปแล้วเข้าป่าแล้ว
เหยื่อไปไม่อะไรปลาล่วง
ไหนดูตัวดิครับเฮ้ยพอได้นะเนี่ยเฮ้ยตัวสวยเนี่ยนี่แต้มแรกครับ เพิ่งเกี่ยวเหยื่อเมื่อกี้ครับแล้วก็นั่งคุยกัน กินแล้วมา
หลุดแล้วมั้งนะ
เฮ้ยดูมัดไว้ มัดไว้ลูก เฮ้ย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 มัดไว้มัดไว้ นี่
กูบอกแล้วปลามันต้องไปช่วยข้าง
เกี่ยวปุ๊บ ติดปั๊บ มาแล้วแต้มแรกของน้าแชมป์ น้าออฟก็ได้แต้มแล้ว สวยครับตัวนี้
บอกแล้วปลาต้องมาชนตรงนี้
ใส่พอได้ครับทะลุกระบอกตา
ปลามันต้องปลามันจะมาข้ามตรงนี้
เบ็ดเก่าครับเบ็ดสามสี่ปีแล้วเนี่ย ไปแกะปลากัน เฮ้ยกินเลยอะเฮ้ย
ไม่ใช่หรอกปลามันจะมาชนตรงนี้เนี่ย ออกก็บอกตาเลย ถ้าฝนตกอ่ะข้ามมาฝั่งนี้เนี่ยปลา
ไม่ข้ามล็อก นี่แต้มแรกครับ อ้าวขวัญถุงหมัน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 
คุยกันแป๊บเดียว
อืม
เดี๋ยวกินอีกเนี่ย
มับ เปิดสักเกี้ยวสักเกี้ยวมาแล้วเนี่ย
ยังไม่ได้ เออ เดี๋ยวเบ็ดมันดีด
ได้อีกถ้ามีตัวถ้ามีมาอีกก็กินอีกอ่ะ
เฮ้ยมันเดินทะลุได้เลยนี่หว่า ฮะ เดินไปขึ้นถนนได้เลยเนี่ย อืมมากินอีกนะหมาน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 
ไปเดี๋ยวไป เกี่ยวอีกสามสี่คันเพื่อจะได้ ไปครับ เออได้ปลาแล้ว
อื้อ อื้อ
โอ้นี่ครับ คันแรกนะครับ โอ้มาไงเนี่ยไซส์เนี้ย นี่ครับ ไซส์สวยเลยครับ ทะลุดานนะครับคันแรก แล้วก็มันมีเบ็ดอยู่สองคันนะครับ คันเนี้ยน้าออฟเป็นคนน้าออฟเป็นคนยกให้ อีกคันนึงถอนไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมปลดปลาตัวนี้ก่อน อุ้ยตัวสวยวะ ตัวดีเลยเนี่ย
ไอ้นมปังก็ไม่คุ้นหมาไงนะ
ตัวดีเลยปลดปลาตัวนี้ก่อน ใสสวยเนี่ยสี่ขีดได้มั้งเนี่ย นี่ครับกินทะลุดานนะครับเนี่ย
โอ้
ล็อกนี้ปักไว้สองคันนะครับมันถอดไปคันหนึ่ง
ไปพวกเราไปลาคันอ่าแชมป์นี่ลูกกบนี่ นะลูกกบเนี่ย
เนี่ย เนี่ยปักไว้ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย ปลามันต้องมาชนมุม
เดี๋ยว
ไอ้เต้าเลยไปไงไม่รู้
เนี่ยแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันปักปักไว้ตรงเนี้ย เฮ้ยออฟอยู่นี่ออฟออฟ ออฟอยู่นี่นี่อยู่นี่
ถอนเนี่ย
นี่มาแอบอยู่นี่
นี่นี่นี่ถอนเบ็ดนี่
ไหน
นี่ถอนเบ็ดนี่
มีเบ็ดนอนแล้วครับเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเล็กตัวใหญ่วะ
มีอยู่เปล่า
เฮ้ยอยู่วะอุ้ยออฟตัวใหญ่วะ
แป๊บนะ
โอ้โหตัวสวยปะ
โอ้นี่เตา
โอ้
โอ้
โอ้ย
นี่
สายนี้มาไงอะ
โอ้นี่ สายสวยเลยนี่ อีกคู่นี้ ตึงย่ามเลย ถอนเบ็ดจะได้นะ เราก็ว่าเราปักแน่นนะเนี่ย เฮ้ยมันหลุดมาไงวะไซเนี่ย
โหแชมป์เขาได้ไทยนี่งั้นแหละ
ลองมาดูมัวๆเมียๆไป
พอได้รู้ส่วนครับ
ถึงว่าหลุด ดึงไงดิ้นไงก็ไม่หลุด ใช้เป็นเบ็ด เขาเรียกเบ็ดญี่ปุ่นอ่ะเนี่ย เขาเรียกเบ็ดญี่ปุ่นนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันขดยังไง เวลาปลากินแล้วมันออกแก้มออกตาเลย ตัวละสามสี่บาทนะตัวเนี้ยเบ็ด สวยครับประเดิมสองคันแรกนี่นะครับ คู่นี้เป็นไง
โอ้โห
แต่ นะนะแชมป์ว่ากลับไปขั้นตรง
ไปเดี๋ยวไปดูคันต่อไป ไปไปไป หมาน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 
นะออฟมั่งนะครับ เดี๋ยวมาดูของนะออฟ อยู่ครับคันนี้อยู่
เหยื่อหมดนะ
เฮ้ยคันนี้อยู่อยู่อยู่เฮ้ยตัวสวยออฟ ค่อยๆค่อยๆ เฮ้ยเดี๋ยวลุดพันพัน ดูลุดดูลุดเอ้ย
พอได้ใส่เกลือครับ
เฮ้ยไทยพอได้นะ
อืม
เกินนะ
เหยียบปาก
ทีมีวะ
โอ้โหเฮ้ยกลืนนะ ทำไงอ่ะ
ไม่น่าคืนวะเอาวันนี้ไง
อาปากมาดูดิ
ไม่คืนหรอกแหม่นะนิดเดียว
กลืนมาโอ้ยขึ้นดานเอานิ้วดันก็หลุดแล้ว มาแล้วโอ้ยสายสวยนะพอได้นะออฟ นะดูนะ คันนี้เหยื่อหมด ปลามันเฮ้ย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 เอาอย่าเพิ่งเกี่ยวไปเอาคันนู้นก่อนเอาคันนู้นก่อนเอาไปเอาคันนู้นก่อน
โน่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  เนี่ยโอ้ย ไหนมันถึงกระสอบลูกกบไปอ่ะ
เออ
ที่สายจริงเลย
ไปไปเร็วเร็วเฮ้ยนืดนืดนืด
โอ้โห
เฮ้ยนืดนืดเลยวะ พอได้พอได้เฮ้ยปลาดุกไงวะเออปลาช่อนด้วย แม่เฮ้ยนะออฟ อือหือหมานหมาน
ใส่เดียวกันเลย เฮียปลาลองดู
เฮ้ยแต่ปลาเหมือนปลาไข่เร็วตัวเนี้ยอ้วน แผลนี้ออกตาครับไงก็ไม่หลุด แม่ สุดยอดสองแต้มเท่ากันแล้ว คนูล่ะ ไม่มี
ด้านนี้กูขอด้วย ติดกูเอานะ
ย้ายจากไหนอะเฮ้ยมันทีจัดเดี๋ยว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 รออย่าเพิ่งเดี๋ยวไปปักตรงนู้น เดี๋ยวปักตรงนู้น คันนี้ติดนะครับ <coughs> นี่ครับ ดูหัวเบ็ดครับปื้อ มุนครับมุนครับ ติดนะครับอือหืออือหือ อือนี่ครับ สายสวยเลยครับ เห็นไหมครับ นี่ ใสดีเลยครับผม อันนี้ปัก ไว้สี่คันนะครับได้มาหนึ่งตัว ก็ถือว่า โอเคครับเดี๋ยวปลดปลาก่อนนะครับ วนตึบ นี่คันนี้ก็ติดแล้วนะครับ นี่ครับ ช่อง น้ำไหลเข้าออกนาครับ เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น สายสวยเลยครับ ใจเย็นใจเย็นปึ๊บ นี่ โหสายสวยเลยครับตัวนี้ ก็ นี่ครับ เป็นช่องน้ำไหลนะครับเข้าออก ปลามันมารอกินลูกปลาเล็กครับ ก็เลย วางตรงนี้อ่านหมายให้ขาดครับได้ตัวแน่ นี่ครับ วนตึบ โอเคครับปลดปลาก่อนเดี๋ยวไปรุ่นคันต่อไปครับ อ๋อคันนี้ก็ติดอีกแล้วนะครับ อุ้ย เออ สะบัดหลุดไปเลยครับ หมัวแต่โม้ครับโอ้โหเสียดายเลยตัวสวยด้วย แม่ หมัวแต่โม้ครับผม คันนี้ <coughs> ติดนะครับ นี่ครับ ดึงคันเบ็ดใจเย็น มามามาขึ้นมา นี่ครับ ไซส์พอๆกันเลยนะครับ ปลาอ้วนดีจังเลย อันนี้ออกทะลุแก้มนะครับ ไซส์สวยครับผม โอเคครับเดี๋ยวปลดปลาก่อนแล้วก็ไปลุ้นกันต่อไปครับผม หมานๆครับ คันนี้ติดอีกแล้วนะครับ อุ้ย อุ้ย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  ดิ้นครับดิ้น อึ๊บ บ้าวใจเย็นลูก อือหือ มา อ๋อสายพอได้เลยนะครับปลารุ่นรุ่นเดียวกันเลยครับเนี่ย อ้วนตึบเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมปลดปลดปลาก่อน หมันหมานหมันหมานเดี๋ยวไปลุ้นคันหน้าต่อครับ คันนี้ตัวใหญ่ครับเห็นตัวแล้วครับ ตัวสวยเลยครับโอ้โห ดินจนเละหมดแล้วครับเดี๋ยวผม ค่อยๆกู้ก่อนครับตัวมันใหญ่ครับ โอ้เป็นไงครับ สี่ขีดกว่าๆอ้วนตึบเลยครับ โอ้ ดินกระแทกกระปูนะครับเกล็ดถลอกหมดเลย มันเป็น นี่ครับ ช่อง น้ำไหลเข้าออกครับ ตัวสวยครับตัวนี้ เกล็ดถลอกหมดเลยโหไม่สวยเลย โอเคครับปลดปลาก่อนครับผม
ไปแชมป์เอง
ไหน น้องออฟ
คัดคัดทั้งนั้นเลย
โหเฮ้ยสามสิบคันไงเนี่ยน้องออฟ
สามสิบ
โอ้โหเฮ้ยเต็มตูดยามเลาะแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวดูของผมมั่ง นี่ครับ เบ็ด โซนนี้ประมาณสี่สิบคันเดี๋ยวเหลือตรงนู้นนี่ประมาณสิบคันสิบกว่าคัน เดี๋ยวไปเลาะตรงนู้นต่อ
นี่ดูนะออฟนี่
โห
สามสิบเที่ยวแรก
ก็ดูสินะโอ้โหเอาไงล่ะ
อยู่อยู่บ้านไอ้ตวงไอ้ตัวนี้พุงย้อยนะคงคงยังไง
โห อ้วนแน่วะเฮ้ยติดเอาไหนเนี่ยออฟ
ก็ติดทัวร์เลยล่ะ
นี่ก็เละละวะแต่มาไงก็ไม่รู้เนี่ยแต่ตัวเกล็ดถลอกเนี่ยออฟ
มันทีละทีละสองตัว
นี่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 ก็ตัวใหญ่เกล็ดถลอกเนี่ย
แชมป์ที่ผายต้นนี้ลูกว่าพันใหญ่นี่หว่า
นี่ดูตัวนี่ออฟ ดูนี่
นี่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  ดูหัว
<laughs> บ้าไปแล้ว
ดูเรียงหัวนี่ อืม
ปลากี่ตัวเองเนี่ย
โอ้สองโลแล้ว
<laughs>
เออนี่โลงได้
ไปเดี๋ยวไปเลาะต่อดีกว่าครับ เอาละครับ เก็บเบ็ดรอบที่สองนะครับเก็บเลยครับรอบนี้ คันนี้ติดนะครับ
ผมเหมาะกับคันนั้น
เหมาะหรือ
เหมาะ
โอ้ยลุ่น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  ให้มันติดมาเถอะครับ เฮ้ยตัวตัวอ้วนว่ะตัวอ้วนว่ะ ตัวอ้วนว่ะ ตัวอ้วนตัวอ้วนควับ นี่ เก็บเบ็ดรอบสองมาแล้วครับแต้มแรก
เราได้ดูกูเก็บไว้วันนี้
โอเคครับเดี๋ยว แกะปลาครับเดี๋ยวก็ไปลุ้นคันต่อไปครับ
อะไรวะ
เอาละครับ คันนี้นะครับที่ ที่ถอนคันไปครับคันนี้ไม่ติดนะครับแต่คันนี้คันโกงครับผม อุ๊ยอุ๊ยอยู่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  อยู่ด้วยอยู่ด้วย ตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยดูดิ โอ้ยตัวเหมาะอีกแล้วครับ ตัวเหมาะอีกแล้วครับ นี่ ใสสวยครับผมมาแล้ว รอบสองแต้มสองครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นคันข้างหน้าครับ
ว่าเลาะเบ็ด
โอ้ครับ คันนี้ติดนะครับ อุ้ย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 เบาลูกมัดไว้ ตัวสวยด้วยครับ ตัวสวยด้วยอึ๊บ นี่ครับ นี่ ตัวนี้ตัวสวยครับ อ้วนตึบ บอกแล้ว อย่ามาโผล่ให้เห็น เดี๋ยวแกะปลาครับไปลุ้นคันต่อไปครับผม คันนี้ติดนะครับ อ้าวปลาไหล สวยดีครับ โอ้โห สุดยอดแบบนี้ก็สวยดีครับ อีกตัวครับ โอ้โห เหลืองต้อ โอ้โหสุดๆเลยครับตัวนี้ ตัวสวยมากครับ เหลืองที่จัง โอเคครับเดี๋ยวปลดก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวไปลุ้นคันหน้าครับผม โอ้ คันนี้ก็ติดนะครับผม ไส้ปลาเค็มครับ ให้มันได้มาเถอะยุคนี้ นี่ครับผม อ้วนอยู่นะ พอได้พอได้พอได้เขียดสดแผงฤทธิ์อีกแล้ว เดี๋ยวแกะปลาครับไปลุ้นคันหน้าแล้วกัน คันนี้ติดอีกแล้ว เบาเบาเบาอุ๊ยอุ๊ย ฮึบ ปลาเค็มครับฮึบ ตัวกำลัง ใส่เกลือเลยครับนำปลาเค็ม นี่ โอเคครับเดี๋ยวลุ้นคันต่อไปครับ คันนี้ก็ติดนะครับผม อืมปลาเค็มไทยปลาเค็มมามามา ติดมาเถอะ ข้าวทั้งนั้น ก็ สายปลาเค็มครับ เดี๋ยวไปลุ้นข้างหน้าต่อครับ อ้าว คันนี้ติดนะครับ คันนี้ติดเฮ้ย พันยังไงวะมาแล้ว ฮึบ
เฮ้ยโอ้
ไอ้โต๊ะ
อ้าว
ไอ้โต๊ะตัว
โอ้โหปลาปลาเค็มอ่ะ รอบแรกปลาต้มยำปลาแกงส้มไปแล้วนี่ปลาเค็มดิครับนะออฟ อ่ะเฮ้ยตัวเล็กตัวน้อยก็นับหนึ่งครับผมนับแต้มครับ อ้าวคันนี้ติดนะครับโอ้โหคันไม่จมเลยวะนะออฟ
มีสายเปล่า
คันไม่จมเลยวะเฮ้ยพอได้วะ
เอา
เฮ้ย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  เฮ้ยออฟตัวใหญ่พันวะ อุ้ยอุ้ย
ไหนไหน
ควับเข้าไป
รถอะไร
ฮะ ต้องลากไปยกไม่ได้กลัวหลุด
กูเป็นหัก เฮ้ยไปงี้เฮ้ย
โอ้โหมาไงเนี่ยน้อง
มิ่นมะมิ่นจะหลุดอะไร โอ้ไม่มิ่นนะอ้อเบา
ไม่ออกเบ้าวะออกดานข้างเนี่ย
เห็นหัวมันเลอะเลย
ลองวางเลย
โอ
อ้วนตักเลยเฮีย
้
เฮ้ย
อ้วนจัง
บอกแล้วมันมีคู่
อ่านหมายไม่ผิดเลย
กูอ่านให้นะ
อีกแล้ว อ่านหมายขาดมีใจไปกว่าครึ่งนั่นแน่
ก็บอกแล้วก็บอกว่าให้มาทางนี้
ตัวสวยครับตัวนี้อ้วนตึ๊บ ตอนนี้ก็ เก็บเบ็ดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับห้าสิบเก้าคัน เลาะปลารอบสองได้มานี่ครับ ได้มาสิบตัวนะครับ ปลาไหลหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวไปถ่ายปลารวมให้ดูนะครับที่บ้านนะครับ โอเคครับเก็บของก่อน นี่ครับปลารวม สองเที่ยวนะครับเบ็ดห้าสิบเก้าคันเลาะสองเที่ยวแล้วก็เก็บเบ็ดมาเลยครับ ก็ได้กับข้าวครับ ก็ไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ Champ Channel วิชากินครับ สุดเลยตัวนี้ ตายยังวะยังอุ้ยไปนู่นตัวแล้ว โอเคครับ